กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมวันชัยสอนศิริสมาชิกวุฒิสภา ต้องขอขอบพระคุณท่านรัฐมนตรี ที่นั่งอยู่ณขณะนี้ เพราะประเด็นที่ผมจะอภิปรายต่อไปนี้ เป็นประเด็นอย่างสำคัญ ที่จะต้องฝากไปยังท่านรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไป ปีที่แล้ว เมื่อมีการเสนองบประมาณ ก็ผมได้พูดถึงประเด็นนี้ไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่เท่าที่ติดตามมาโดยตลอด ไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีการขับเคลื่อน ต่อเรื่องที่กราบเรียนในคราวที่แล้วแต่ประการใด ไม่แน่ใจว่าทางรัฐบาลหรือท่านรัฐมนตรี อาจจะไม่สนใจก็ได้ท่านประธาน แต่วันนี้อยากจะขอกล่าวย้ำ ซ้ำ เพิ่มเติม อีกสักครั้ง ท่านประธานที่เคารพครับ ดูจากงบประมาณ รายจ่าย สามล้าน หนึ่งแสนล้านล้าน รายรับ เท่ากัน แต่มีรายได้เนี่ย สองล้านสี่แสนล้านแล้วก็เงินกู้อีกเจ็ดแสนล้านล้าน รายรับเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากการจัดเก็บภาษีและก็อื่นๆบ้าง แต่รายได้ของประเทศที่ควรจะเป็นรายรับของประเทศ เราไม่มีการบริหารจัดการกันอย่างจริงจังอย่างเป็นระบบ ในสิ่งที่ผมจะกราบเรียนต่อไปนี้ท่านประธาน เป็นการปล่อยปละละเลยเพิกเฉย จนกลายเป็นหนี้เน่า หนี้ศูนย์หลายหมื่นล้านเป็นแสนล้านเลยครับผมนั่งดูตัวเลขอีกเมื่อกี้นี้ ฝากท่านรัฐมนตรีติดตามประเด็นดังต่อไปนี้ด้วยนะครับ ผมสังเกตดูผู้รับผิดชอบเนี่ย ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ผมมักใช้คำว่า ไม่ใช่หนี้ของเรา ช่างหัวมันเป็นหนี้ของประเทศ เป็น เอ็น พี แอล ของประเทศนี้ ในหลายเรื่องครับท่านประธาน ที่เป็นหนี้ค้างกันอยู่เยอะแยะเนี่ย ยิ่งไปเจอตอ ไปเจอตัวใหญ่ๆข้าราชการเราก็ปล่อยเกียร์ว่างจนขาดอายุความ น่าเสียดายครับเงินรายรับของประเทศเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทเอกชนเนี่ย ขอโทษนะครับท่านประธาน เจ๊งไปแล้วครับ ผมขออนุญาตดูตัวเลขจะจะชัดๆจากกรมบังคับคดีณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอฝากท่านรัฐมนตรีด้วยนะครับ แปลว่ามีคดีที่รัฐชนะคดีแล้วเนี่ยหมื่นกว่าคดี แล้วไม่ได้มีการทำอะไรเลยนะครับ ปล่อยให้ลอยนวลและขาดอายุความไปเฉยๆเนี่ย เป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า ล้านเศษ หมื่นกว่าล้านลอยนวลไปเลยนะครับ ประการต่อมา ยังไม่ได้ตั้งเจ้าพนักงานดำเนินการใดๆนะครับและก็มีแนวโน้มว่าใกล้จะขาดอายุความ ในปี หกสี่ เนี่ย เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก คดี เป็นเงินเนี่ยประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ล้าน ประการต่อมาทำแล้วแต่ยังไม่เสร็จ อีกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยสี่สิบหก ล้าน และมีคดีที่จะต้องบังคับคดีปกครองสำนักงานศาลปกครอง ที่พิพากษาให้รัฐชนะคดีเนี่ยครับ อีกประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อย ประธานโทษ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า คดี เป็นเงินอีก แปดพัน กว่าล้าน ผมลองรวมตัวเลขทั้งหมดขณะนี้เนี่ยที่กรมบังคับคดีเขาให้มากับ คณะกรรมาธิการศึกษาตรวจสอบเรื่องทุจริตประพฤติมิชอบและเสริมสร้างธรรมาภิบาลของวุฒิสภา ท่านรัฐมนตรีครับ เจ็ดหมื่นกว่าล้านครับ เจ็ดหมื่นกว่าล้านครับท่านประธาน นอกจากนี้นะครับเท่าที่ติดตามมาของคณะกรรมาธิการชุดนี้นี่ มีเรื่องที่ค้างอยู่ที่กระทรวงทบวงกรมที่มีบุคคลกระทำละเมิด อยู่ในความรับผิดชอบของท่านรัฐมนตรีกรมบัญชีกลางนี่แหละครับ ผิดสัญญาต่อรัฐหรืออื่นๆอีกเนี่ยที่เป็นเบี้ยปรับอีกมาก รวมทั้งมีคดีที่ศาลพิพากษาให้กรมป่าไม้กรมอุทยานที่จะเป็นเจ้าหนี้ ทั้งปปชปปทที่มีข้าราชการทุจริต ที่จะต้องจ่ายคืนเนี่ยนะครับ ทั้งร่ำรวยผิดปกติหรือคดีใหญ่ๆยกตัวอย่างเช่นคดีจำนำข้าวนี่ก็เป็นหมื่นๆล้าน ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าอบต.เทศบาลอบจ.รวมๆกันแล้วทั้งหมดที่ผมกราบเรียนต่อท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยนะครับ เป็นแสนล้านครับท่านประธาน ค่าโง่เนี่ยนะครับค่าโง่ที่เราเรียกกันว่าค่าโง่ เราจ่ายกันแบบเต็มๆทั้งน้ำตาของคนไทยเลยนะครับท่านประธาน แต่ไอ้ค่าไม่โง่ค่าไม่โง่ คือค่าที่รัฐควรได้รับจริงๆ เห็นกันต่อหน้าต่อตาที่เราสามารถจะบังคับคดีติดตามเร่งรัดเอาได้ ที่เราเรียกว่าค่าเราไม่โง่แต่เราแกล้งโง่ น่าเสียดายจริงๆครับผมขออนุญาตพูดกับท่านประธานด้วยความเคารพ ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ถ้าประเทศเราเนี่ยเป็นธนาคารหรือบริษัทเอกชนเนี่ย เขาไม่ปล่อยให้ลูกหนี้ลอยนวลนะครับท่านรัฐมนตรี เพียงแต่เราเป็นรัฐราชการเนี่ยทำอย่างทุกวันนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีใครสนใจครับ และปีต่อไปก็จะเป็นดินพอกหางหมูอย่างเงี้ย ไม่ใช่เงินของเรา ถ้าทางรัฐบาลหรือทางทางท่านรัฐมนตรี เห็นว่าเนี่ยเป็นรายรับส่วนหนึ่งที่จะพึงได้ เราต้องกู้เงินกันเป็นถึงหนึ่งล้านห้าแสนหมื่นห้าแสนล้านล้านบาท แต่เราไม่ยอมมีการ ติดตามกับหนี้แบบนี้เลยครับ ทางเราเชิญหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมกันมาครับท่านรัฐมนตรี กรมบัญชีกลางก็บอกว่าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกให้อัยการ อัยการก็บอกหน่วยงานแต่ละหน่วยงานนั้นไม่ได้เคยให้ข้อมูลอะไร ถามไปกรมบังคับคดีดิฉันก็มีหน้าที่เพียงพาเจ้าพนักงานไปยึดไปอายัดทรัพย์ ถ้าไม่มีใครนำก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนว่าความจริงเรามีรายละเอียดที่เราสรุปทางคณะกรรมาธิการนี่เขาสรุปข้อมูลเป็นขั้นเป็นตอนเลย ผมขออนุญาตสั้นๆในเวลาที่เหลือนิดเดียวครับท่านประธาน อยากจะฝากเรื่องนี้ผ่านไปยังท่านรัฐมนตรี ลองลื้อไอ้เรื่องพวกนี้กันมาดูกันสักทีครับ มันซุกใต้พรมกันเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าผ่านมาแล้วก็ผ่านไป น่าจะมีใครเป็นเจ้าภาพเจ้ามือในเรื่องนี้สักทีหนึ่ง เอามาระดมกันไม่ใช่โยนกลองกันเราถามที่อัยการอัยการก็บอกเจ้าของเรื่องไม่ทำเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีหน่วยที่มีอำนาจที่ชัดเจนเนี่ย สามารถตรวจสอบและเร่งรัดรับผิดชอบ ต่อเรื่องนี้จริงๆจังๆสักทีหนึ่ง ในรายละเอียดว่าใครต้องรับผิดชอบอย่างไรบูรณาการแบบใด ผมพูดแค่นี้ท่านประธานผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีเข้าใจมองทะลุปูโป่งหมดแล้ว เพียงแต่เรา จะสนใจทำกับมันหรือเปล่าเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นเงินของประเทศเนี่ยเป็นแสนแสนล้าน อบจคนหนึ่งมาแล้วก็ผ่านไป อธิบดีคนหนึ่งมาแล้วก็ผ่านไปปลัดกระทรวงคนหนึ่งผ่านมาแล้วก็ผ่านไป หนี้เน่า ท่านอยู่ในเรื่องการเงินเข้าใจคำว่าหนี้เน่า แต่เวลาเรามารับราชการเราไม่เข้าใจเรื่องหนี้เน่าอะท่านประธาน เราปล่อยให้มันเน่าครับ ผมจึงกราบเรียนกับท่านประธานผ่านไปยังรัฐมนตรีด้วยความเคารพ เอาเรื่องนี้มาเป็นรายได้จริงๆจังๆบูรณาการกันสักทีครับ ไม่อย่างนั้นไอ้คนที่กระทำละเมิดคนโกงคนทุจริตเอาเงินไปซุกไปซ่อน ศาลตัดสินแล้วต้องคืนเป็นร้อยล้านเป็นพันล้าน อธิบดีกรมสรรพากรบางคนนี่ก็โกงไปสามสี่พันล้าน ตัดสินตลอดชีวิตท่านรัฐมนตรีก็คงได้ข่าวมาเร็วๆศาลพิพากษาบอกต้องคืนเงินให้หลวง สามพันกว่าล้าน เชื่อไหมครับท่านประธานครับ ตามไม่ได้หรอกครับ เพราะไม่มีใครสนใจ ไม่มีใครเป็นเจ้าภาพ ก็ในรายละเอียดอื่นๆเนี่ยความจริงมีเรื่องประเด็นที่จะกราบเรียนถึงขั้นตอนวิธีการ ที่คณะกรรมาธิการเขาได้ทำมาละเอียดพอสมควร แต่ผมพูดพอแต่หลักเบื้องต้นเนี่ยกราบเรียนผ่านประธานไปยังรัฐมนตรีด้วยความเคารพครับ เป็นรายได้ของประเทศจริงๆครับท่านรัฐมนตรีครับ ทางเราเคยเชิญกรมบัญชีกลางอย่างที่กราบเรียนกับท่าน บ้านเราก็มีหน่วยงานไว้โยนกลองกันนะครับท่านประธาน กราบขอบพระคุณด้วยความเคารพครับ